โอเคคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมวางแผนที่จะมาทำสามสิ่งนะ ซึ่งสิ่งแรกเนี่ยผมวางแผนไว้ว่าผมจะมาตามหาแผนที่ทั้งหมด ยี่สิบ แผนที่ ซึ่งแผนที่เหล่านี้เนี่ยผมก็ได้ทำการซ่อมแผนที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมตามหากล่องสมบัติ ยี่สิบ กล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือการไปเปิดประตูที่เกาะใหม่นั่นเอง ซึ่งการเปิดประตูที่เกาะใหม่เนี่ยมันต้องใช้คนถึง สาม คนรวมตัวผมด้วยก็เป็น สี่ คนนะ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะหาคนมาช่วยเปิดได้หรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องลองดู และอย่างสุดท้ายครับคุณผู้ชมอย่างที่สามเนี่ยผมวางแผนไว้ว่าผมเนี่ยจะทำการ craft เบ็ดใหม่ที่อยู่ในประตูนั้น เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะสามารถ craft เบ็ดอะไรได้ ซึ่งก็คิดว่ากว่าจะทำสามสิ่งทั้งหมดที่ผมวางแผนไว้เนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาไปสักพักเลยแหละ และนี่ก็คือกล่องสมบัติกล่องแรกนะ มาเปิดกันเลยมับ เวลลี่อะไรคือเวลลี่หรออ๋อนี่ไงเวลลี่ก็คือเหยื่อปลอม ผมเปิดได้เหยื่อปลอมในกล่องแรกนะ เดี๋ยวไปต่อที่กล่องที่สองเลย โอเคคุณผู้ชมและนี่ก็คือกล่องที่สองนะ เรามาเปิดกันเลย ได้อะไรเอ่ย เฮ้ยโอ้โห กล่องที่สอง Aurora Totem เออนี่นะ Aurora Totem โอ้โห ราคา ห้าแสน อย่างคุ้ม โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าผมเนี่ยกำลังจะเจอกล่องที่สามนะ คุณผู้ชมกล่องที่สาม มาเปิดกันดูซิ จะได้อะไร Magic Thread และนี่ก็คือ Magic Thread นะ ผมมีหลายอันละ ไปตกปลาเอาก็ได้นะ มันได้ง่ายอยู่ไอ้ตัวนี้ มา และนี่ก็คือกล่องที่สี่นะ เดี๋ยวมาลองเปิดดูซิ ได้อะไร อ่า อันนี้อันซ้ำก็คือได้เหยื่อปลาวาฬ เหยื่อปลอมที่เป็นรูปปลาวาฬน่ะ มา เดี๋ยวไปต่อกล่องที่ห้าเลย มาคุณผู้ชมและนี่ก็คือกล่องที่ห้านะ มากล่องที่ห้า อ่า ได้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เหรียญ โอเคคุณผู้ชมเจอแล้ว นี่คือกล่องที่หกนะ เดี๋ยวมาลองเปิดดูซิ ปื๊ด อ่า ได้ compass นี่ อันนี้คือเหยื่อปลอม compass นะ รูปร่างคล้ายๆกับไส้กรอก ต่อมาก็เป็นกล่องที่เจ็ดนะ กล่องที่เจ็ด มาดูซิกล่องที่เจ็ดมีอะไร กล่องที่เจ็ดได้เหยื่อนะ ได้เหยื่อหกอัน เป็นเหยื่อกิ๊กก๊อก โอเคคุณผู้ชม มาถึงแล้ว กล่องที่แปด อยู่ลึกพอสมควรนะ กล่องที่แปดได้อะไร อ่า ได้เหยื่อนะ มา เจอแล้ว กล่องที่เก้า ไหนดูซิ ได้อะไร เออ Magic Thread โอเคมาคุณผู้ชมนี่คือกล่องที่สิบ มาเปิดกันเลย Billionaire มันคืออะไรเอ่ย เออ ผมได้มาประมาณ สี่พันห้าร้อย นะ กดตัวเลขไป มันคือเหมือนกับลอตเตอรี่อะไรประมาณนั้นแหละ และนั่นก็คือกล่องที่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชม มา โอเค ได้เหยื่อปลอม Compass ตอนนี้เจอแล้วกล่องที่สิบสอง มันอยู่ตรงนี้ เปิดดูซิ อ่า ได้โทเทมเร่งฝน มา เจอแล้วกล่องที่สิบสาม อยู่บนบก กระโดดดึงๆไปก่อน มากล่องที่สิบสาม อ่า เป็นเหยื่อ Truffle Worm นี่คือกล่องที่สิบสี่ มาเปิดกัน เป็นเหยื่อ Truffle Worm อีกแล้ว กล่องที่สิบห้าก็เจอแล้ว กล่องที่สิบห้าจะได้อะไรเอ่ย Enchant Relic โอเค ไม่แย่นะ อย่างน้อยเนี่ยก็ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มา เจอแล้ว กล่องที่สิบหก อยู่ในน้ำ ดำลงไปเลย แล้วก็กดเปิด อ่า ได้ Magic Thread อีกแล้ว และกล่องที่สิบเจ็ด ก็อยู่ด้านล่างนั่น โอ้ย กล่องที่สิบเจ็ด เข้าไปแล้ว ยังไม่ได้เบ็ด Sunken Rod เลยนะ คือได้ Aurora Totem ไปเนี่ย ห้าแสน ก็ถือว่าคุ้มแหละ แต่ก็อยากได้เบ็ดด้วยอ่ะ และนี่ก็คือกล่องที่สิบแปด มา ได้โทเทมเร่งฝนอีกแล้วโอเคเจอแล้วกล่องที่สิบเก้าเอ้ยขอให้ได้ของดีๆหน่อยเหอะนะขอหน่อย Ancient Thread นี่คือกล่องสุดท้ายนะกล่องสุดท้ายเนี่ยอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งเลยเดี๋ยวมาดูซิว่ากล่องสุดท้ายกล่องที่ยี่สิบเนี่ยเราจะได้เบ็ดกับเขาหรือเปล่ากดเปิด เออโหเอ้ยเหงาเลยมันคือ Fillionaire ก็คือลอตเตอรี่นั่นแหละเปิดไปเปิดไปเปิดไปได้มาเท่าไหร่ สองพัน สามพัน สี่พัน สี่พันห้าร้อย โอเคหลังจากนี้เนี่ยผมจะไปทำการเปิดประตูที่เกาะโบราณนะนี่นี่คือ fragment สีม่วงและนี่ก็คือ fragment สีน้ำเงินและนี่ก็คือ fragment สีฟ้าซึ่งผมขาดอีกหนึ่ง fragment นั่นก็คือ fragment สีเหลืองโอเคตัดภาพมาอีกทีเนี่ยผมมาอยู่ในถ้ำของเกาะโบราณนะซึ่งถ้ำนี้เนี่ยมันก็จะขายตัวโทเทม Eclipse ราคา สองแสนห้าหมื่น นะกด yes ซึ่งในถ้ำนี้เนี่ยก็จะมีเบ็ด phoenix อยู่ด้วยนะราคา สี่หมื่น ถ้าเกิดใครอยากจะได้เนี่ยก็มาลองซื้อไปเลยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่หาถ้ำไม่เจอนะให้เราสังเกตนี่ไอแนวกั้นอันนี้แนวกั้นอันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ที่เดียวแหละมั้งในเกาะนี้เนี่ยน่าจะที่เดียวแหละหาแนวกั้นนี้นะโอเคตอนนี้ผมก็มาอยู่ในจุดที่สูงที่สุดของเกาะนี้นะซึ่งถ้าเกิดจะสูงกว่านี้เนี่ยก็ต้องขึ้นไปบนต้นไม้นี้แล้วแหละนี่แหละคือเพชรสีเหลืองที่ผมยังไม่มีซึ่งผมเนี่ยก็ไม่สามารถเก็บได้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เกิดสุริยะปราคาเพราะฉะนั้นแล้วโทเทมสุริยะปราคาที่ผมเพิ่งซื้อมาราคา สองแสนห้าหมื่น เมื่อกี้นั้นมันเป็นประโยชน์สำหรับผมในการเก็บก้อนหินสีเหลืองก้อนนี้เอ่อผมจะกดใช้โทเทมสุริยะปราคากด มันบอกว่ามีคนอื่นใช้โทเทมอยู่คืออะไรทำไมใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมลองใช้โทเทมเร่งวันเวลาก่อนนะกดไปสิ ก็กดไม่ได้เหรอยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยกดไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมขอรีเซิร์ฟก่อนนะ โอเคผมกลับมาแล้วซึ่งก็กลับมาในเซิร์ฟเวอร์เดิมแหละดูทรงแล้วเพราะว่าออกเข้าใหม่มันก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้มันให้กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์เดิมมาผมจะลองกดใช้โทเทมเรียกสุริยะปราคาอีกครั้งนะกด กดไม่ได้อีกแล้วคืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวตัดภาพอีกทีนะเดี๋ยวไปหาวิธีแก้ก่อนคุณผู้ชมคุณผู้ชมหลังจากที่ผมพยายามจะแก้ปัญหาอยู่นานนะคืออยู่ๆเนี่ยผมก็เจอเข้ากับคืนที่เป็นสุริยะปราคานี่จะเห็นได้เลยตรงนี้นี่ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามที่จะขึ้นไปบนจุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้นี่โหนสลิงไปแบบสไปเดอร์แมนอ่ามาแล้วใกล้แล้วกดเลยไม่ต้องรอช้าโอเค อ่ะ ตอนนี้ผมมีก้อนหิน ก้อนหินนี่นะ ก้อนหินครบทั้งสี่ก้อนแล้ว มีหมดละสี่ก้อน ที่เหลือเนี่ย ผมก็แค่ต้องลงไปที่ประตูที่อยู่ในช่องของน้ำตกด้านล่าง เดี๋ยวผมจะล่อน glider ลงไปแบบนี้แหละ ล่อนมันลงไป อ่า โอเค เข้ามาละ จากนั้นก็ลงเชือกนี้ไป ห้อยโหนลงไป อ่ะ ห้อยโหนลงมาด้านล่างแล้วอ๋อ คือถ้าเกิดเราหาก้อนหินครบทั้งสี่แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอามันมาสวมใส่เลย เราแค่พาเพื่อนมาสามคนรวมเราด้วยก็เป็นสี่คนนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันช่างน่าเศร้า ผมเนี่ยยังไม่มีเพื่อนสักคนเลยที่จะมาช่วยเปิดประตู ซึ่งก็ต้องขอตัดภาพไปอีกทีตอนที่ผมพร้อมแล้วนะ อ่ะ อ่ะ โอ้โห ผ่านมาอย่างนานนะ ตอนนี้ผมก็ได้เพื่อนๆทั้งสามคนเขามาช่วยกันเปิดประตูแล้วนะ ผมขอเข้าไปก่อนเลยแล้วกันอุ้ยข้างในนี้เป็นไงเนี่ย เอ้ย แล้วตรงนี้ยังไง เราข้ามไปยังไงนะอ๋อ ต้องขึ้นไปข้างบนเสาตรงนี้เหรอ แล้วกด เอ่อ กดล่อนไปแบบนี้นะ ในที่สุดนะก็ถึงสักที สิ่งที่สองที่ผมคิดไว้จะทำให้สำเร็จก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นคือเปิดประตูในถ้ำแล้วมาดูซิว่าไอ้โต๊ะ craft เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง เออ ผมมีเบ็ดให้ craft แค่สามอันเองนะ เออ อย่างอื่นเนี่ยน่าจะต้องใช้เลเวล ซึ่งถ้าจะ craft เบ็ดนี้ล่ะ จะ craft ไปเก็บเลเวลเนี่ย ใช้ก้อนหิน ruby magic thread แล้วก็ไอ้ไม้ mythic mythical driftwood ยังไงซะก็ต้องหา mythical driftwood อันนี้นะ ส่วน ruby เนี่ยผมมีแล้วนะ ผมไปหลอยเก็บมาเนี่ย เปิดให้ดู ruby นี่มี ruby แล้วมี สองอันเลย ruby โอเค เดี๋ยวไปหา mythical driftwood ก่อนนะ ตัดภาพมาอีกทีก็ตอนที่ได้ mythical driftwood นะ โอเคคุณผู้ชมถ้าเกิดเห็นหน้าตายิ้มยิ้มแบบนี้เนี่ย คือว่าผมเนี่ยสำเร็จแล้วนะสำเร็จการหาของ craft เบ็ดนะ ซึ่งต้องขอบอกไว้เลยว่าเบ็ดที่ผมตั้งใจจะ craft ในตอนแรกเนี่ยก็คือเบ็ด Wisdom Rod อันนี้นะ แต่ว่าไอ้ไม้เนี่ยไอ้ไม้ Mythical Driftwood เนี่ยไอ้ไม้ตัวนี้เนี่ยผมใช้เวลาหาประมาณเป็น สิบ ชั่วโมง เงินหมดไปเป็นไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะ หาไม่ได้เลยสักอัน แต่นี่ผมมาเจอไม้ที่เขาเรียกว่า Luna Driftwood คือผมไป Uprising มาก็หมดไปหลายตังค์อยู่อะเป็นแสนสองแสนอะกว่าจะได้ไม้ Luna Driftwood มา สองอัน ผมคิดว่าเบ็ดนี้แหละ เบ็ดที่ผมสามารถที่จะ craft ได้ อันนี้แหละเนี่ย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 อันนี้แหละคือเบ็ดที่ผมจะทำการ craft ในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ craft ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาไป test กันนะ กด craft เอ้า อะไรวะ มันบอกว่าล้มเหลวในการ craft อ่าผมมาเจอเพื่อนในเกมคนหนึ่งนะ คนนี้ก็ต้องขอขอบคุณเขาไปอย่างมากเลย คือเขาเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเราทำเครื่องหมายรูปดาวไว้บนไอเทมเหล่านี้เนี่ย มันจะเอาไป craft ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกดรูปดาวออกให้หมด โดยการคลิกขวา คลิกขวา คลิกขวา เอาออกให้หมดนะ นี่ แล้วตอนนี้เนี่ยส่วนผสมต่างๆ เนี่ยก็พร้อมแล้วนะ มันพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว กด craft เลย เรียบร้อย เฮ้ย แต่ไม้ก็ไม่หายไปหรอ ไม้เราไม่หายไปเฮ้ยทุกคน ไม่รู้เป็นบั๊กหรือว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่าไม้เรายังอยู่ แต่ก้อนหินน่ะหายไป โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบ็ดที่ผมเพิ่ง craft มานะ ชื่อเบ็ดก็คือ Resourceful Rod กดตกไป ตกมันซะตรงนี้แหละ อุ้ย แต่ดูแล้วสายเบ็ดยาวนะ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเบ็ด Aurora Rod ของผมเนี่ยตกไม่ถึงนะ ตรงนี้เนี่ย คือต้องลงไปตกข้างล่างอ่ะ เออเดี๋ยวมาลอง test หน่อย ตอนนี้ปลากินเหยื่อละ เออ โอ้โห ตกได้ยาง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบ ขออีกรอบ เออ เป็นปลาธรรมดานะ เออ คือผมเนี่ยลืมไปว่าเบ็ดนี้เนี่ย ความสามารถที่ซ่อนอยู่ของมันเนี่ย คือการเพิ่มประสิทธิภาพคูณ สอง ให้กับเหยื่อ เหยื่อเหล่านี้ที่เราใส่นะ และถ้าเกิดเราสวมใส่ เอ่อ เหยื่อที่เป็นแม่เหล็กอันนี้อ่ะ นี่มันบวกโชคลาภสองร้อยนะ เกิดเราใส่เข้าไปอีกเนี่ยมันบวกเป็นสี่ร้อยนะ โอเค เบ็ดแรกให้อภัย เดี๋ยวมาดูเบ็ดที่สองซิผมคิดว่าไม้ที่สองเนี่ยจะต้องได้ปลาดีๆแน่ๆ อ่ะ นี่สีชมพูเลยนะ ระดับ mythic นะ แต่ไม่รู้จะดึงไหวหรือเปล่าโอ้โชคลาภสี่ร้อย ไม่ได้ได้ไงอะกลายเป็นเบ็ดที่ไม่ธรรมดาไปเลยอะนี่ถ้าเกิดว่าเอาไป enchant buff แฮสซี่เนี่ย แล้วก็เอาไปตกปลาทองนะ โอ้โห เบ็ดนี้สุดยอด ใช้ได้ บอกเลยใช้ได้ ไม่ใช่ใช้ได้ธรรมดาใช้ได้แบบมากๆอะโอเค ตอนนี้ก็ได้มาแล้วห้าก้อนนะ ซื้อไปห้าก้อน ห้าหมื่นห้าพัน บาท Scrapper หมายถึงว่าถ้าเกิดปลากินเหยื่อแล้วจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหยื่อจะไม่หายไป ซึ่งมันก็ดีนะสำหรับเบ็ดนี้เนี่ย เพราะว่าเบ็ดนี้เนี่ยมันเด่นด้านเหยื่อไง แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเขาใช้กันหรอกไอ้ Scrapper Scrapper เอาไหมอ่า อันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเขาใช้กันใหญ่เลย ส่วนนี้ อันนี้เป็น Abyssal ไปต่อ Steady จะทำให้ปลาที่เราตกเนี่ยดึงขึ้นไวกว่าเดิมนะ สุดท้าย โอ้โหทำให้ปลาตัวใหญ่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเสียสละอีกสักหนึ่งก้อนแล้วกัน สงสัยต้องเสียสละหมดคลังแล้วมั้งเนี่ย ลงทุนอย่างเยอะ โอเค โอเคเลสเลียก็โอเคแล้ว เอาเอาโอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ ทั้งหาสมบัติ ทั้งเปิดประตู แล้วก็ craft เบ็ด ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยจะมาทำอะไรต่อ รอติดตามดูกันนะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยไปแล้ว bye